ครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ต้อมพามาทำ อ่าน้ำหมักสูตรหนึ่งที่แม่ต้อมใช้ในการฉีดพ่นในฝรั่งแต่จริงๆแล้วมันสามารถฉีดพ่นพืชได้ทุกชนิดเลยยิ่งพืชกินใบนะยิ่งกรอบเพราะว่าช่วงนี้ต้อมเริ่มปลูกผักกินใบปลูกผักสวนครัวไว้กินเองแล้วด้วยก็เลยเดี๋ยววันนี้มาเตรียมนมหมักสูตรพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ให้ดูกันเนาะสูตรนี้เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่วัตถุดิบเนี่ยมันไม่ตายตัวมันสามารถเปลี่ยนแปลงเอาที่หาได้ง่ายเดี๋ยวต้องมาอธิบายให้ฟังว่าใช้อะไรกันบ้างโอเคเดี๋ยวตามมาดูกันก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนไปเดี๋ยวตามดูกันครับ ก่อนนะครับเราจะใช้นมนม นมจะบอกว่านมโรงเรียนเขาจะด่าไหมนะแต่จริงๆก็ มันเหลือจากรับประทานแล้วเนาะเด็กๆทานไม่หมดจริงๆแล้วมันใช้นมได้ทุกชนิดเนาะไม่ว่าจะนมบูดแล้วก็ใช้ได้นะนมสดนมอะไรใช้ได้หมดนมที่บูดมาแล้วก็ยิ่งดีเนาะเพราะว่ามีการย่อยสลายไปแล้วอัตราส่วนก็คือใช้เราจะใช้นมหนึ่งลิตรต่อ อ่านมเปรี้ยวทำไมต้องใช้นมเปรี้ยวในนมเปรี้ยวมีอ่ามีจุลินทรีย์ที่ไปช่วยย่อยสลายต่อ ทำให้ โมเลกุลของนมเนี่ยแตกตัวและเล็กลงการหมักกับจุลินทรีย์พวกนี้จะทำให้นมแตกตัวได้กรดแลคติก แล้วก็ทำให้นมเนี่ย มีเขาเรียกอะไรแปรสภาพเป็นคีเลตไอตัวคีเลตเนี่ยสนุกมากใครว่างๆลองไปหาดูนะใน ในในวิกิพีเดียก็มีอ่าตัวคีเลตเนี่ยมีประโยชน์กับ ในทางการเกษตรมากๆตัวคีเลต จะเอาไปจับกับจุลธาตุบางชนิด อย่างสมมุติว่าเราปลูกฝรั่งพวกนี้เราจะใช้แคลเซียมโบรอนเยอะตัวคีเลตเนี่ยเป็นหน้าที่อ่าทำหน้าที่คอยจับกับแคลเซียมโบรอนแล้วก็หุ้มแคลเซียมโบรอนไว้ทำให้แคลเซียมโบรอนเนี่ยไม่ทำปฏิกิริยากับฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมถ้าเราใส่แคลเซียมโบรอนโดยตรงอ่า ตัวโปรตอนเนาะเขาเรียกอะไรอะประจุไฟฟ้าของ ของโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับแคลเซียมโบรอนทำให้แคลเซียมโบรอนไม่สามารถไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งานการทำนมสดสูตรนี้สามารถนำไปใส่เพิ่มในแคลเซียมโบรอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับแคลเซียมโบรอนในการฉีดพ่นฝรั่งทำให้ฝรั่งเราเนี่ยผลสวยแล้วก็ผิวสวยอัตราส่วนก็นมนมอะไรก็ได้หนึ่งลิตรเนาะอันนี้สองร้อยซีซีเราก็จะใช้ห้ากล่อง ต่อ นมเปรี้ยวครึ่งกล่อง อันนี้มันกี่ซีซี หาไม่เจอ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรเนาะก็เกือบเกือบสองร้อยมิลลิลิตร เราก็จะใช้ประมาณ ครึ่งกล่องทีนี้นมเราเยอะเราก็จะใส่ไปเลยเราจะทำทีเดียว สองลิตรไปเลยกับนมเปรี้ยวหนึ่งกล่องแล้วก็น้ำตาลปกติถ้าใช้นมหนึ่งลิตรเราจะใช้น้ำตาลห้าช้อนไม่จำเป็นจะต้องน้ำตาลทรายแดงทรายดำทรายขาวขอให้มีความหวานตัวเนี้ยใช้เป็น อ่าสารเป็นสารอาหารเพื่อเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์เท่านั้นคือมีอะไรก็ใช้ตามนั้นน่ะไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อน้ำตาลโอถึง ต้องใช้กากน้ำตาลไหมจริงๆกากน้ำตาลก็ไม่ได้จำเป็นนะเราใช้น้ำตาลพวกนี้ได้แล้วก็ไม่ได้มีสารทาด้วยในกากน้ำตาลมีสารทาจากการเผาไหม้อยู่ด้วยก็หยิบฉวยตรงไหนได้ที่มีความหวานก็ใช้แทนได้อ่าเราใช้น้ำตาลห้าช้อนโต๊ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซีอิ๊วดำตัวเนี้ยซีอิ๊วดำมีคนถามเยอะเลยใส่ทำไมจริงๆไม่ใส่ก็ได้การใส่ซีอิ๊วดำลงไปในนมหมักของต้อมเนี่ยเพื่อพรางแสงไม่ให้จุลินทรีย์โดนแสงโดยตรงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เก็บในที่มืดจัดเนาะก็หยดไปเพื่อ ทำให้น้ำนมมันออกเข้มๆขึ้นเพื่อพรางแสงให้จุลินทรีย์ได้ทำงานได้ดีขึ้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเราจะ เอานมใส่เข้าไปก่อน ทำแบบไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นน้ำนมสิบลิตรเนาะ เอ้ยสองลิตรไม่ใช่สิบลิตรสิบกล่องสองลิตรเนาะคือ ไม่จำเป็นต้องทำเท่านี้ก็ได้นะมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นอัตราส่วนก็คือ ห้าต่อหนึ่งเอ้ย ห้าต่อศูนย์จุดห้า หรือสิบต่อหนึ่งไอเนี้ยมันใช้ครึ่งครึ่งกล่องต่อน้ำหนึ่งลิตรต่อต่อนมหนึ่งลิตรเนาะอ่าสำหรับนมเปรี้ยวเนี่ยเนาะทำไมถึงต้องใช้นมเปรี้ยวในในนมเปรี้ยวมีจุลินทรีย์หลายชนิดเลยอันนี้เราทำสองลิตรเราก็ใส่ไปเลยกล่องหนึ่ง สูตรไม่ตายตัวนะครับแค่ อ่า หาอะไรได้ง่ายเนาะ ไม่จำเป็นต้องลดอะไรด้วย จะต้องแบบ ต้องหารสฝรั่งมาใส่เพื่อให้ฝรั่งอร่อยมันก็ไม่ใช่นะ คือเราต้องการแค่จุลินทรีย์มาย่อยนมต่อให้ได้โมเลกุลโมเลกุลที่เล็กที่สุดเนาะแล้วก็บางสูตรต้อมก็ใช้ถ้าใครมีข้าวหมากเนาะใช้ลูกแป้งข้าวหมากก็จะย่อยได้ไวปกติถ้าใช้แค่ นมเปรี้ยวอย่างเดียวเนี่ยประมาณหมักไว้ประมาณสิบห้าวันก็ใช้ได้แต่ถ้าใครมีข้าวหมากลูกแป้งข้าวหมากหรือน้ำข้าวหมากอะเนาะตักเอาเฉพาะน้ำใส่ไปเจ็ดวันใช้ได้เลย แล้วก็ ห้าช้อนน้ำตาลห้าช้อนครับก่อนลืมช้อน แล้วก็น้ำตาล อ่าปกติจะใช้ห้าช้อนโต๊ะต่อหนึ่งลิตรนะอันนี้สองลิตรเราก็ใช้สิบช้อนโต๊ะ จริงๆมันพูนไปเนาะช้อนโต๊ะบางๆก็พอ โอเคแค่นี้แหละนี่ก็หวานแล้ว แล้วก็ ซีอิ๊วดำเนี่ยถ้าใครใช้เป็น กากน้ำตาลก็ไม่ต้องใช้เพราะมันมีความดำอยู่แล้ว คือแค่พรางแสงนิดเดียวใส่แค่นิดเดียวพอ สีมันจะเปลี่ยน แต่ถ้าใครไม่มีซีอิ๊วดำหรือจะไม่ใส่ก็เก็บในที่มืดหน่อย อย่าให้โดนแสงเยอะ จุลินทรีย์กลุ่มพวกนี้พอย่อยไปเป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วเขาไวต่อแสงเนาะแล้วมันจะเกิดแก๊สเยอะเวลาปิดฝาให้ปิดแค่พอตึงมืออย่าปิดอย่าปิดหมดนะครับระเบิดนะก๊าซก๊าซที่จุลินทรีย์มันคายออกมาเวลาจุลินทรีย์เขาทำงานเนี่ย เขาก็จะย่อยสลายนมพวกนี้ไป เขาจะคายแก๊สออกมาเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่ ไม่ปิดจนแน่นไปแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมากเลยก็เขย่าเขย่าให้น้ำตาลเขา ละลายละลายดีหน่อยเนาะ เนี่ยขวดเนี้ยใช้ได้สามปีอ่ะเพราะว่าอัตราส่วนในการใช้กับฝรั่งนะถ้าใครใส่ฟอกใส่ฟอกกี้นะแม่ต้องจะใส่ฟอกกี้ ฟอกกี้มันประมาณ ครึ่งลิตรอ่ะไม่ถึงลิตรดีด้วย อ่าไม่ถึงครึ่งลิตรดีด้วยประมาณนั้นประมาณ อ่าตีซะว่าครึ่งลิตรอะเนาะ ก็ใส่แค่ครึ่งช้อนชาต่อน้ำ อ่าครึ่งลิตร ผสมในฟอกกี้แล้วก็ฉีดที่ผลฝรั่งเลยมันจะช่วยขัดผิวให้ฝรั่งแล้วก็ในนมหมักพวกนี้พอย่อยสลายแล้วเริ่มย่อยแตกตัวแล้วเขย่าหน่อย เริ่มย่อยสลายแล้วเขาจะ พอเริ่มย่อยสลายแล้วเขาจะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้ต้นพืชใช้ได้ทันทีนะไม่ได้เหมือนกลุ่มที่เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกต้องย่อยต่อให้เล็กที่สุดการให้สารอาหารทางใบจะเห็นผลได้ไวใช้ได้หลายชนิดได้หลายประเภทเลยนะใช้กับฝรั่งก็ฉีดพ่นที่ลูกฝรั่งเลยก่อนห่อเนาะ นมหมักพวกนี้จะมีฤทธิ์เป็นกรดด้วยจะช่วยยับยั้งพวกเชื้อราที่ขึ้นผลแล้วก็มีแคลเซียมโบรอนอยู่ในนมอยู่แล้วเพราะว่าในนมเนี่ยมีมีแคลเซียมค่อนข้างเยอะแล้วก็พอย่อยสลายแล้วเนี่ยมันได้กิเลสกิเลสที่ไปห่อหุ้มแคลเซียมโบรอนทำให้ใช้ได้ดีในผลไม้ที่ เราทานทั้งเปลือกอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะผลไม้ที่ทานทั้งเปลือกแล้วก็อย่างฝรั่ง แตงโมก็ใช้ดีนะแตงโมกันลูกระเบิดเวลาฝนตกอ่ะเวลาผิวเขาขยายโดนน้ำเงี้ยก็กันพวกแตงโมผิวแตกได้แล้วก็ใช้ในผักกินใบดีมากเนาะ อัตราส่วนก็ ถ้าใช้ในฝรั่งอย่างที่บอกครึ่งช้อนชาต่อน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตรหรือครึ่งลิตรเนาะแล้วก็ราดลดลงดินเนี่ย หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรได้เลยฉีดพ่นลงดินถ้า พื้นที่ใด เป็นดินเหนียวแข็งๆเนี่ยใช้ตัวนี้เนาะฉีดพ่นลงดินแล้วห่มฟาง ไวมาก สิบห้าถึงยี่สิบ วันมาดูดินได้เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเป็นสูตรระเบิดดินอีกชนิดหนึ่งคือจริงๆแล้วอ่ะมันพลิก มันพลิกตัวสูตรไม่ไม่ไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่หรอกก็นมหมักใส่ไข่ใส่อะไรพวกนี้สารตั้งต้นมันคือโปรตีนเนาะ เวลาโปรตีนมันย่อยสลายแล้วมันก็จะปลดปล่อยเป็นอ่ามันย่อยสลายไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้โมเลกุลที่เล็กลงจะได้เป็นกรดแลคติกได้เป็นอ่าธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองสำหรับพืชที่สวนที่นครสวรรค์เนาะที่แม่ต้องใช้อยู่ก็แค่นี้เลย ผลฝรั่งที่ชอบโพสต์ชอบถ่ายบ่อยๆก็ใช้แค่นี้เลยเนาะ ใช้ได้อ่า มีตัวแคลเซียมโบรอนแล้วก็แคลเซียมโบรอนเนี่ยทำให้ขยายผลรูปผลสวยขึ้นแล้วก็กันเรื่องผลเน่าได้ดีเลยโอเคครับก็พามาทำสูตรนมหมักเนาะขวดนี้ก็เราก็จะใช้กับแปลงผักข้างบ้านเราแล้วก็จะใช้กับฝรั่งไส้แดงที่ปลูกที่สุพรรณบุรีสองพี่น้องเนาะช่วงนี้ฝรั่งเราออกเยอะมากก็เลยต้องมาเตรียมสูตรน้ำหมักไว้บำรุงผิวเพื่อจะได้ฝรั่งที่อร่อยขึ้นเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราไปชิมฝรั่งเราไม่ได้ดูแลเลย ไม่อร่อยเลยก็เลยต้องมาทำ สูตรอาหารสำหรับพืชเพื่อเพิ่มความกรอบหวานแล้วก็ใช้สารพัดประโยชน์ใช้ได้หมดราดลงดินผักกินใบพืชกินผล ยิ่งพืชหัวพืชอะไรใช้ได้หมดเนาะไม่อ่าไม่จำเป็นจะต้องใช้กับฝรั่งอย่างเดียวแต่ต้องมาทำแล้วก็เล่าผ่านฝรั่งเพราะว่าเออเนี่ยแม่ใช้อยู่แม่ใช้แค่นี้เลยพี่ๆชอบถามว่าแม่ทำยังไงอะผิวสวยจังเลยแม่เขาผสมใส่ฟอกกี้อะแล้วก็ฉีดก่อนห่อฉีดเสร็จรอให้แห้งสักห้านาทีแล้วก็ห่อ หรือใครไม่มีเวลาฉีดเสร็จก็ห่อได้เลยตัวจุลินทรีย์ในเนี้ยมันก็จะยับยั้งพวกเชื้อราโรคพืชได้อยู่แล้วด้วยทำให้ฝรั่งไม่เป็นโรคที่เป็นจุดๆดำๆเนาะเวลาเราห่อโอเคครับวันนี้ก็ประมาณเนี้ยเนาะก็นมยังเหลืออีกเยอะอาจจะทำไว้หลายๆหลายๆสูตรหน่อยแล้วก็จะเอามาแชร์ให้พี่ๆได้ฟังเผื่อพี่ๆเอาไปปรับใช้กันเนาะนมอย่างที่บอกเนาะนมไม่จำเป็นต้องนมโรงเรียนนมอะไรก็ได้นมบูดก็ยังได้เลยเพราะว่าการหมักเนี่ยเรามาทำให้นมเขาบูดอยู่แล้วเพื่อแตกตัวโมเลกุลเขาให้ได้สารอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เลยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสูตรนมหมักขัดผิวฝรั่งเนี่ยอ๋ออีกเรื่องนึงพี่ๆชอบถามว่าทำแล้วเก็บได้นานเท่าไหร่ตัวนมหมักตัวนี้นะสามารถเก็บได้ตลอดไปหลังจากหมักไปแล้วเนี่ยเขาจะมีกลิ่นออกเหมือนกลิ่นหมักดองกลิ่นเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยคือปกติเนาะแต่ถ้าเริ่มจะแบบกลิ่นเหม็นเน่าหรือทุกๆสามเดือนเราเติมน้ำตาลสักหนึ่งช้อนเพื่อเลี้ยงเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สามารถ เก็บไว้จนใช้จนหมดได้ จริงๆแล้วถ้าหลังจากที่เราทำอ่ะหกเดือนอ่ะสบายๆเก็บได้แน่นอนหลังจากหกเดือนเราก็เติมน้ำตาลสักช้อนสองช้อนอะไรเงี้ยเลี้ยงเชื้อไปเรื่อยๆแล้วก็นมหมักตัวนี้สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกได้ด้วยเรามีนมหมักตัวนี้เนาะแล้วเรามีปุ๋ยหมักเราจะทำปุ๋ยหมักเรามีเรามีพวกปุ๋ยคอกมามูลสัตว์อะไรมาก็สามารถนำไปฉีดพ่นลงกองปุ๋ยจะช่วยให้ย่อยสลายได้ไวขึ้นก็อรรถประโยชน์สารพัดประโยชน์เลยแล้วบำรุงผักผลไม้อร่อยมากโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ที่ทำน้ำหมักไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกน้ำมงน้ำหมักอะไรเขียนวันที่ไว้ด้วยเนาะเพื่อเราจะได้รู้ว่าเออ เขาเรียกอะไรเป็นการเก็บข้อมูลตัวแปรว่าเราเราใช้ไปในพื้นที่เราเท่าไหร่แล้วเห็นผลเป็นยังไงเนาะต้อมอยากให้เกษตรกรทุกท่านเนาะจดบันทึกอะไรพวกนี้มันเป็นข้อมูลที่เราสามารถมาปรับปรุงทำให้พืชผักผลไม้ผลผลิตเรามีคุณภาพมากขึ้นเนาะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด ปี หกห้า แล้วก็เขียนชนิดไว้ด้วยนมหมัก เนี่ยเนาะก็แค่นี้เผื่อเวลาเราใช้ไปแล้วเราก็จะรู้ว่าอ่ะสองลิตรนะเราเขียนเพิ่มไปอีกว่า สองลิตร แล้วเราก็จะมาวัดผลกันว่าถ้าสมมุติว่าใครเอาไปฉีดในผักอะไรพวกนี้แปลงหนึ่งเราใช้นมหมักไปเท่าไหร่เราก็จะ สามารถวัดผลได้ว่าเออมันช่วยทำให้ผลผลิตเราดีขึ้นได้แค่ไหนอยากให้จดบันทึกเนาะคืออะไรก็แล้วแต่มันไม่พ้นการจดบันทึกเพื่อดูสถิติเพื่อปรับปรุงคุณภาพผลผลิตเราให้ดียิ่งขึ้นเนาะคือทำเกษตรก็อยากให้เป็นเกษตรปานีตนิดนึงจริงๆแล้วมันอาจจะดูยุ่งยากในช่วงเริ่มต้นเนาะแต่พอเราทำเป็นเป็นวินัยเป็นตารางเวลาแล้วการฉีดพ่นก็ทุกๆเจ็ดวันหรือสิบวันยิ่งฉีดพ่นบ่อยยิ่งฉีดได้เลยการให้สารอาหารทางใบคือเขากินหมดในวันนั้น เนาะฉีดพ่นก็ฉีดพ่นได้เรื่อยๆเนาะเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแต่เวลาที่เราสะดวกเนาะแต่ขอให้เป็นประจำและต่อเนื่องไปโอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ